สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือจ้าพบกับ Pinja อยู่ในป่าคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ แสงแดดอาจจะส่องหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้คือแดดจ้ามากเลยตั้งแต่เช้าค่ะ อากาศยังเย็นนะคะ อากาศเย็นแต่ว่าวันนี้มีแสงแดดก็เลยจะมาเก็บเห็ดค่ะทุกคนยังไม่ได้เก็บเลยนะแล้วตะกร้าเล็กด้วยค่ะ จริงๆก็มีถัง อยู่ในรถอยู่นะคะ แต่ว่าเรามาลุ้นกันค่ะ ป่านี้จะเป็นป่าเดิมที่ Pinja เคยเก็บประจำทุกปีค่ะ และเป็นป่าที่ทุกคนชอบบ่นว่า Pinja ตัดขาเห็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นป่าเดียวกันกับที่ทุกคนบอกว่านั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ปิดฝังไม่ปิดหลุม <laughs> ไม่ปิดหลุมเห็ดนะคะ เป็นป่านี้แหละค่ะ และหลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดไม่ปิดหลุมมันจะไม่งอกอีก เรามาลุ้นกันว่ามันจะงอกอีกหรือเปล่านะคะ เพราะจริงๆแล้ว Pinja เก็บเห็ดมาเป็นปีที่7แล้วค่ะเนาะป่านี้คือเป็นป่าประจำที่ Pinja มานะคะ ก็เห็นว่างอกเหมือนเดิมทุกปีค่ะคอยดูว่าปีนี้จะงอกหรือเปล่าเนาะมาดูกันกับการที่เราไม่ได้ปิดหลุมเมื่อปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> หลักการตามทางวิทยาศาสตร์นะคะ เชื้อรานะคะ เห็ดเป็นเชื้อราที่งอกแบบตามรากไม้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกค่ะสำหรับ Pinja นะที่ Pinja ไปอ่านเจอมามันไม่เกี่ยวกันเลยกับการปิดหลุมหรือไม่ปิดหลุมนะคะ แต่การหลายๆคนก็กรณีของการเก็บเห็ดของคนไทยจะบอกว่าให้ถอนขึ้นมามันสะใจดีใช่ไหมถอนเห็ดขึ้นมาแล้วค่อยๆตัดขาเห็ดสวยๆนะคะ แต่จริงๆแล้ววิธีของฝรั่งกลับแตกต่างจากพวกเรานะคะ เวลาที่ Pinja ไปเก็บเห็ดกับฝรั่งเนาะ คือ ฝรั่งอ่ะจะไม่ถอนเห็ดขึ้นมานะคะ จะใช้มีดตัดขาเอาเชื้อของเห็ดทิ้งไว้เผื่อจะได้งอกในปีหน้านะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าวิธีแบบไหนที่เป็นวิธีที่ถูกต้องค่ะ แต่ Pinja ขอเก็บวิธีของ Pinja แล้วกัน ก็มาชมกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่านะคะ ตามมาค่ะ Pinja เห็นแล้วแหละหลายดอกแล้วด้วยนะจ๊ะตามมาเลยจ้าพี่น้อง นี่เลยค่ะทุกคนจ๋าดูกันจ้ะ1ดอก2ดอกใช่ไหม2ดอกอันนี้3ดอกนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะนี่ก็คือป่านั่นแหละป่าที่ทุกคนบอกว่าไม่ปิดหลุมแล้วมันจะไม่งอกอีกเนาะมันงอกไหมคะ3แล้วนะอันนี้คือ4ค่ะ4ดอกนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋ามันก็งอกคือเก่าละจ้าทุกคนค่ะป่าเรามาเริ่มเก็บกันเลยดีกว่าค่ะเนาะ นี่นะจ๊ะ Pinja จะใช้มีดดีกว่า นะคะ ใช้มีด งัดขึ้นมานี่นะคะ มีดงัดขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ สวยงามมากเนี่ยเวลาที่ Pinja เก็บเห็ดส่งร้านอาหารนะจะบอกว่าเขาจะเอาลักษณะแบบนี้เลยค่ะ คือเห็ดจะต้องได้5ดาวแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็ดเล็กๆนี่คือเขาเอานะ เดี๋ยว Pinja จะตัดขาทีเดียวเนาะ Pinja ขอ เอา2อันนี้ออกก่อน โอ้ยเดี๋ยวมาค่ะ ทุกคน นี่ Pinja จะ สวยงามเลยทุกคน อีกหนึ่งดอกนะคะ เนี่ยเห็นไหม สวยมากเลยทุกคน เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดเนี่ยที่เราจะไปขายตามร้านอาหารนะเนี่ยจะบอกว่ามันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถึงจะได้เนาะ เขาถึงจะเอาถ้าบานเขาไม่เอานะคะ ที่ Pinja เคยเก็บขายเนาะไปมาดูดอกนี้กันต่อ นี่เลยอยู่ใกล้ๆกันเลย ใกล้กันเลยค่ะ ทุกคนแสงอาจจะส่องนิดนึงนะคะ เห็นชัดหรือเปล่า โอ้โห นี่ อ่ะปิดหลุมให้พวกเธอมั่งก็ได้ นี่ สวยงามเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว Pinja จะตัดขา โอ้ยเล็บ Pinja ดำนิดนึงเด้อเพราะว่าคนเก็บผลไม้ค่ะ Pinja เก็บผลไม้เดี๋ยวเก็บลูกแดงเสร็จแล้วเล็บก็จะไม่ดำแล้วค่ะ เรามาตัดขากันอ่ะมาค่ะ เริ่มจากดอกเล็กเลยดีกว่า จริงๆวันนั้นที่ Pinja เก็บเห็ดเนาะที่เป็นคลิปที่ไม่ได้พูดอะค่ะเนาะ ก็คือ Pinja เก็บอยู่กับเพื่อนฝรั่งค่ะ แล้วก็รีบด้วยไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดวันนั้นเป็นวันที่มาเก็บผลไม้เนาะ วันนั้นเป็นวันที่ Pinja มาเก็บผลไม้จริงๆค่ะแล้วก็ไม่ได้เอา ตะกร้ามาใส่ Pinja เอาถังมาใส่ผลไม้ก็เลยต้องเอาถังใส่ผลไม้อะค่ะมาใส่เห็ดค่ะ และ Pinja ก็ไม่ได้เก็บไปเล่นๆเก็บไปกินเล่นกิน Pinja เอาไปขายนั่นน่ะมีลูกค้าสั่ง Pinja ค่ะ Pinja ไปขายเนี่ยค่ะถ้าเกิดเป็นเห็ดที่แบบว่า เล็บดำหน่อยนะทุกคนเด้อนี่ ค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถแบบ เอาไปไอ้นี่ได้ค่ะเอาไปขายได้นะ ถ้าเป็นสวยๆนี่คือส่งร้านอาหารได้เลยนะคะ เนี่ยบางทีมันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าบางป่านะคะมันจะมีทากมีหนอนกิน ทั้งใต้เนาะกว่าเราจะเก็บเห็ดเสร็จมันก็ เป็น 2-3 ชั่วโมงกว่าเราจะกลับถึงบ้านคือทากมันก็จะกินจากขามาถึงตรงนี้เลยค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันก็จะเป็นต้องเอาออกเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจเด้อ อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะดูคลิปแบบมีสตินะคะไม่ด่าไม่ว่ากันเนาะ เอาความ อุดมสมบูรณ์ของ เขตขั้วโลกเหนือมาฝากค่ะทุกคนเห็นหนอนไหมคะ นี่ดูดิดูดิเนี่ยถ้าทุกคน <laughs> ฝรั่งเขาถึงส่วนใหญ่เขาถึงจะไม่ดู ฝรั่งส่วนใหญ่ถึงจะตัดขานะคะแล้วก็ฝรั่งเขาจะไม่ไอ้นี่นะคะ เขาตัดขาออกไปเลยอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็จะได้แค่นี้ค่ะเนาะ ได้แค่นี้นะหลายคนคนไทยบอกเสียดาย Pinja เข้าใจค่ะทุกคนเสียดายแต่ว่าจริงๆแล้วเห็ดฟินแลนด์เยอะมากเลยนะเนี่ยค่ะ นี่นะ มาดูกันค่ะ เห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้เลยอันนี้2ดอกนี่สวยถ้าเกิด2ดอกนี่คือขายได้นะขายร้านอาหารได้นะ ต้องเป็นเกรดแบบนี้คือเก็บสดๆแล้วไปส่งให้เขาเลยนะเนี่ยแต่ Pinja ไม่ไปส่งให้แล้วค่ะ Pinja จะเอาไว้กินดีกว่า <laughs> จะเอาไว้กินดีกว่าเนาะได้4 ดอกแล้วค่ะทุกคน ไปต่อจ้ะ ไปต่อนั่นๆเจออีกแล้วโอ้ยนี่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  โอ้ยตายแล้ว ยังไม่ทันได้ ลุกไปใช้ไก่อยู่ โอ้ยทุกคนดูเห็ดมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเห็ดมันไม่สวยเลยอะ ดูสิทุกคน โอ้โห นี่ ก็โอเคนะ ได้อยู่นะสวยอยู่นะคะ เดี๋ยว Pinja จะตัดขาเห็ด ว่าเดี๋ยวดูเพื่อนเขาก่อน เดี๋ยวดูเพื่อนเขาก่อนค่ะว่า ถ้าเกิดเขามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนะจ๊ะ แล้วก็ตัดขาทีเดียวเลยนะคะ ต้องดูดีๆเห็ดมันกำลังงอกเนาะ เห็ดกำลังงอก หลายคนก็บอกว่าพูดภาษาบ้านเองนะจ๊ะพูดโคราชนะจ๊ะ จ้ะบางทีก็พูดโคราชบางทีก็พูดอีสานเนาะบางทีก็ พูดภาษาโอ้เห็ดโอ้นี่นะเจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง อู้อันนี้เถาจ้ะเห็ดเถา ดูดิโอ้เบา โอ้นุ่นเดนุ่นเดอันงามๆอยู่นู่นจ้ะไปตามมาพี่น้อง นี่ เมื่อกี้หันมุมกล้องจ้ะเพราะว่ามุมกล้องมันไอ้นี่เนาะ ไหนละมีดอยู่ไหน หันมุมกล้องค่ะพี่น้องเพราะว่า อุ้ยหนึ่งดอกสองดอกนะคะ นั่นก็สามดอกเนาะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยก็ที่เดิมอ่ะเห็ดก็งอก งอกที่เดิมนะไม่ได้ปิดหลุมนะแต่ก็งอกนะคะ Pinja เก็บเห็ดมาหลายปีแล้วค่ะเขาก็งอกนะ แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งจะตัดขาเลยเนาะอย่างที่ Pinja คลิปที่แล้วอ่ะตัดอย่างนี้ทิ้งไปเลยเนาะ โอ้โหทุกคนดู โอ้ยทุกคนสุดยอดจริงๆเนี่ยดู ดอกที่3นะคะแล้วอยู่ติดๆกันด้วยอ่ะโอ้โห นี่ นี่สวยอันนี้สวยมากเลย5 ดาวเลยอันนี้ Pinja ให้5 ดาวเลยอ่ะ ปาทิโทพี่น้องจ๋า โอ้ยนี่อีกใกล้ๆกันใกล้ๆกันพี่น้องโอ้ยเก็บเหยียบ นี่เห็นไหมนี่ ปาทิโทนี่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 กำลังกระดุขึ้นมาเลย จ้าพี่น้องจ้า นี่อู้ยพะนะ พะนะ พะนี่มันเคยงอกตรงไหนมันจะงอกตรงเก่าจ้ะ นี่แหละทุกปีก็จะงอกตรงนี้แหละ จุดเดิมเลยนะคะอยู่จุดเดิมเลยนะ สี่ดอก มาตัดขาพร้อมกับเพื่อนเขาอีกหนึ่งดอกมาจากที่นี่ ถ้ามาตัดขาเห็ดแต่ในความรู้สึกของ Pinja น่ะ Pinja เชื่อฝรั่งนะ ทุกคน ออกความคิดเห็นว่ายังไงดีค่ะคอมเมนต์ด้วยหนึ่งคือเราจะต้องทิ้งขาเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ ทิ้งไว้ในป่าดีไหมแบบว่าเวลาเราเก็บอะ แล้วมันจะงอกให้อีกข้อที่สองเราจะถอนออกมาแล้วก็ ปิดหลุมเห็ดเหรอคะ มันถึงจะงอก จริงๆ ถ้าเราถอนออกมาแล้วเชื้อมันก็ออกมาแล้วนะ มันปิดหลุม มันคือมันจะงอกมาไง คือ Pinja ก็งงกันนะคะทุกคน ทุกคนลองออกความคิดเห็นซิว่าเราจะเก็บเห็ดกันแบบไหน วิธีไหนถึงจะถูกต้องคะ อ่ะหนึ่งตัดขาเหมือนที่ฝรั่งเขาพูดกันอ่ะเขาตัดก็คือสมมุติว่าเห็ดงอกอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วคือเขาตัดเอาแค่ตรงเนี้ยแล้วทิ้งเชื้อมันไว้อะไม่งอกอีกอ่ะ แต่ Pinja ก็ทำตามฝรั่งมาทุกปีนะ Pinja มาเอะใจตรงที่คนไทยให้ Pinja ถอนนี่แหละค่ะ คนไทยบอกทำไมไม่ถอนขึ้นมาเลยเสียดายขาเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนเนาะความคิดไม่เหมือนกันเนาะ Pinja ก็อยากให้ทุกคนออกความคิดเห็นค่ะ ช่วยๆกันเนาะ ทุกคนคิดว่าไงหรอ แต่ Pinja ก็ส่วนใหญ่ถ้า Pinja เก็บเอาจริงๆแล้ว Pinja เก็บเหมือนฝรั่งนะ <laughs> นะเหมือนคลิปที่ทุกคนบ่น Pinja นั่นแหละPinja เก็บเหมือนฝรั่งเลยจ้ะ ตัดจังซี่แล้วก็เอามาแต่อันนี้มันเมีย จ้ะ ประมาณนั้นเลย นี่บางคนบอกเสียดายนะจ๊ะตัดหลายเสียดายขาเห็ดว่าซั่น นะจ๊ะ คนดูท่านผู้ชมบ่นดีดีจ้ะ จมดีดี เห็ดฟินแลนด์หลายหลายพี่น้อง ต้องตัดขาออกเห็นเหลืองๆมันเป็นอะไรจ้ะ เหลืองๆนี่เป็นไอ้นั่นเห็ดจ้ะ เป็นหนอนบ่หรือเป็นหยังที่ว่าจะกินขาเห็ดเห็นบ่ เนี่ย Pinja ก็ต้องเอาออกค่ะนี่ เพื่อความสบายใจไม่ให้มี อะไร กินเนาะ เนี่ย ประมาณนี้เลยหูดอกนี้สวยมากเลยทุกคน ดอกนี้สวยทุกคนครับบางทีมุมกล้องนะ มันจับขากล้องยากค่ะทุกคน Pinja ก็เลยแบบ ถ่ายยากนิดนึงมันไม่เมื่อยค่ะ เมื่อยตั้งขากล้องจ้ะ ยิ่งมาเก็บเห็ดกับเพื่อนฝรั่งนะโอ้โหมาแต่มานั่งถ่ายคลิปทุกคนจ้าฝรั่งหมู Pinja มันเก็บเอาเก็บเอาตัวจ้ะ <laughs> แต่ว่า Pinja บ่ได้ชวนเขามารอบๆนี้โอ้ย่านเก็บบ่ทันเขาบ่ได้ถ่ายมัวแต่ถ่ายคลิปมัวแต่ตั้งขากล้องจ้ะ เก็บบ่ทันฝรั่งดอก โอ้เฮาก็ได้หลายดอกมาแป๊บเดียวนะจ๊ะเนาะ <laughs> แป๊บเดียวได้เมื่อกี้นี่ เปิดฉากกล้องปุ๊บเจอก็เจอเลยจ้ะเจอเห็ดเลยจ้ะ แป๊บเดียวเองจ้ะพี่น้องไปต่อเฮานู่น ตะกร้าก็น้อยๆเนาะจ้ะ แต่ว่ามีในรถอยู่มีถังอยู่จ้ะโอ้นี่นี่นี่ <laughs> ทุกคนโอ้ยนี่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 เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วโอ้พี่น้อง ถ้าเป็น Pinja เก็บตอนนั้นเนาะ Pinja ตัดอย่างนี้เลยนะตัดคนไทยบ่นเนาะ Pinja ถอนออกแล้วมันจะมีเชื้อไหมคะถ้า Pinja ถอนออกมันจะมีเชื้ออยู่บ่ โอ้ทุกคนคะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เออ เอางัดทั้งงัด โอ้ย พี่น้องมันคือเอายากแต่ดอกนี่ มือก็สิเหี่ยวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ทาครีมมาเนาะ นี่จ้า ป๊าด งามคักขนาด กำลังกระดุจ้ะ เดี๋ยวเฮาหาใกล้ๆกันก่อนจ้ะ ได้ตัดขาทีเดียวเนาะ มีอีกบ่ พะนะ ปีที่แล้วบ่ได้ปิดหลุมคือพวกเธอว่าดอก แต่โอ้ย นี่เด้ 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 ทุกคนค่ะ มีอีกแล้ว นี่เด้จ้า เห็นไหม นี่ นี่ กำลังขึ้นเลย ไหนใครบอกว่ามันจะไม่งอกอีกคะ ก็งอกอยู่ดีแล้วจ้า โอ้ย ทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมก่อน โอ้ พี่น้อง โอ้ ต้องงัดออกมานะ งัดถึงงัดถึงงัด ว้าว ทุกคน ป๊าด เห็ดนี่ VIP เลยเด้อนี่ งามขนาด งามขนาดเลยทุกคนจ้า VIP เลยค่ะ ป๊าด ทุนะ น้ำหนักหลายเด้อนี่ นี่ เวลา Pinja เก็บเห็ดนะ Pinja จะเก็บแบบนี้นะ มันบานนั่นคือไม่เอาแล้วนะ ถ้ามันบานไม่เอาแล้วเด้อ เห็นไหม จะเก็บแต่ดอกเล็กๆอย่างนี้แหละค่ะ ป๊าด มันเพิ่ง Pinja สิตัดขาเห็ดก่อน อู้ พะนะ พะนะ ทุกคนจ้า พะนะ พะนะ Pinja สิตัดขาเห็ด โอ้ยเนาะ นะ Pinja ว่า Pinja ต้องเก็บแบบฝรั่งไหม สงสัยบ่หายจ้ะพี่น้อง ย่านมันบ่งอกอีกปีหน้าแหม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาน่ะ 6-7 ปีที่เก็บเห็ดมาน่ะ Pinja จะตัดนั่นออกเด้อล่ะ กล้องชัดบ่จ้ะพี่น้อง Pinja สิตัดเอาเชื้อมันไว้เด้อจ้ะ เออ แต่ว่ามาเห็นคนไทยจ่มจ้ะ ให้ Pinja ถอนเห็ดขึ้นมาว่าซั่น คอยเบิ่งเด้อ ปีหน้าถ้างอกบ่หลายเป็นความผิดคนที่มาคอมเมนต์ <laughs> บัดนี้บ่ได้โทษไผ ได้โทษคนคอมเมนต์เด้อบัดทีนี้ เออ พะนะ พี่น้องเอ้ย ใส่ไป เอาจ้ะ ลมตอนนี้ลมมันหนาว มันคล้ายๆฤดูเกี่ยวข้าวบ้านเฮาแหม <laughs> คล้ายๆแบบว่าบ้านเรากำลังจะเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวกำลังสุกจ้ะ ลมมันเย็นประมาณนั้นเลย เย็นเท่ากันเลยค่ะ เท่าเมืองไทยเลย เออ นั่นแหละ อากาศเย็นแล้วมันก็มีลมคือกันกับเฮาเกี่ยวข้าว เฮาสิสีข้าวนะจ๊ะ แล้วก็สิวิ่งเว้าตามทุ่งนานั่นนะ <laughs> ไปๆมาๆ ก็แอบคิดถึงเมืองไทยนะคะทุกคนค่ะ โอ้ เป็นตาเหลือโตนเนาะ โควิดก็เฮ็ดให้กลับบ้านบ่ได้ ทุกคนเห็นชัดไหมคะ ถ้าเกิดกล้องไม่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ไปต่อจ้ะพี่น้อง คลิปมันสิยาวไป เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็เห็ดผึ้งคือกันแหละ กินได้ แต่บ่เอาไปกินดอกจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอันนั้นบ่แม่นขางามปานนี้ดอก ขา Pinja มักกินอันนี้ แซ่บจ้ะ ตกลง Pinja จะพูดภาษาอะไรคะโอ้ภาษาอะไรก็ฟังมาเถอะภาษารวมกันนี่แหละค่ะเนาะ ถ้าเรารักกันภาษาไหนเราก็รักกันได้พ่ะนะ ไปอุ้ยคืองามเนาะจ้ะเนาะแดดส่องงามงาม อุ้ย capture แน่นะ คนค่ะ โอ้ยเนาะ หมุนจ้ะหมุนทุกคนรู้จักหมุนไหมคะเรามาเก็บเห็ดเราก็ต้องหมุนเนาะ หมุน ในป่าเนี่ยค่ะหมุนต้นไม้อู้ทุกคนมี Pinja ว่ามีฝรั่งมาเก็บแล้วเด้ โอ้พะนะ รอยเก็บมีคนมาเก็บแล้วค่ะ แกสงสัยเขาเอาไปไม่หมดเพราะว่าเห็ดอันนี้นี่คือจะงอกทุกวันนะคะเห็ดอันนี้งอกซุมืออีหลีจ้ะ งอกมันกระดุกนี่เดนี่เดเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งดอกเห็ดอันนี้มันจิกระดุจ้ะกระดุขึ้นทุกมือจ้ะสู้มือเลยอีหลีจ้ะเนาะสมมุติว่า Pinja ไม่เก็บวันนี้ใช่มาเก็บวันนี้ใช่ปะพรุ่งนี้ก็เว้นไว้ก่อน1วันนะคะวันถัดมาค่อยมาเก็บมีอีกแน่นอนค่ะ มาดูดอกนี้กันจ้ะ